ลองนึกภาพว่าคุณอยู่ในโลกที่เต็มไปด้วยสงครามที่ไม่มีวันจบศัตรูที่คุณต้องต่อสู้ไม่ใช่มนุษย์ด้วยกันอีกต่อไป แต่เป็นเผ่าที่โผล่ขึ้นมาจากใต้ดิน ไม่มีการแจ้งเตือนไม่มีเวลาให้เตรียมตัว Locust Horde หรือฝูงตั๊กแตนศัตรูใต้ดินที่น่ากลัวที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกเซรากำลังบุกโจมตีโลกอย่างไม่หยุดยั้งและคุณคือนักรบหนึ่งเดียวที่ถูกเรียกให้ต่อสู้เพื่อปกป้องมนุษยชาติ คุณพร้อมหรือยังที่จะถืออาวุธและเข้าร่วมสงครามนี้ Gear of War ภาคแรกจะพาคุณเข้าสู่โลกแห่งสงครามและการเอาชีวิตรอดที่ไม่มีวันจบสิ้นสิ้นสิ้นในโลกของซีรานั้นมนุษยชาติเคยต่อสู้กันเองในสงครามที่ยาวนานกว่า เจ็ดสิบเก้า ปี ที่เรียกว่า
Pendulum Wars.
หรือสงครามลูกตุ้ม สงครามที่แย่งชิงพลังงานที่มีค่ายิ่งมาก คือ Immunsion พลังงานนะ Immunsion โดยฝ่าย ซี โอ จี ซึ่งนั่นก็คือแนวร่วมรัฐบาลผสม ระเบียบรัฐบาลผสม โอ้ my god อ๋อรัฐบาลผสมที่มีระเบียบ โอ้โหชื่อไทย ชนะสงครามด้วยการใช้อาวุธที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่เคยมีมา นั่นก็คือ Hammer of Dawn ค้อนแห่งรุ่งอรุณ อาวุธเลเซอร์จากดาวเทียมที่พัฒนาโดยอดัมฟินิกซ์พ่อของมาคัสฟินิกซ์ซึ่งเป็นตัวเอกของเรื่องหลัก แต่สงครามเพนเดลัมจบลงเพียงไม่กี่สัปดาห์ Emergency Day ก็ได้เกิดขึ้น เผ่าพันธุ์ที่ซ่อนอยู่ใต้ดินที่เรียกว่าโลคัสหรือว่าฝูงตั๊กแตนโผล่ขึ้นมาจากพื้นดินและโจมตีเมืองใหญ่ของมนุษยชาติ โลกเซราต้องเผชิญกับความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ เมืองต่างๆถูกทำลายล้างในเวลาไม่กี่ชั่วโมง และประชากรมนุษย์ตายไปถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ใน ยี่สิบหก ชั่วโมงแรก แม้ว่า ซี โอ จี จะพยายามใช้อาวุธ Hammer of Dawn เพื่อต่อสู้กับเผ่าฝูงตั๊กแตน แต่ผลกระทบของมันกลับทำให้เมืองของมนุษย์นั้นถูกทำลายไปพร้อมๆกับศัตรูของเขาทำให้มนุษยชาติเหลือเพียงดินแดนที่ปลอดภัยที่สุดสุดท้ายนั่นก็คือ
Jacinto Plateau.
เจสันโตปาที่ราบสูงจาซินโต เป็นไงชื่อไทยก็ยัง เริ่มต้นนี้เราก็มารู้จักกับมาคัส มาคัสฟินิกอดีตทหารที่เก่งกาจที่ถูกขังในคุกเพราะเขาทิ้งหน้าที่ในสงครามเพื่อช่วยพ่อของเขา แต่เมื่อการโจมตีของโลคัสนั้น หรือฝูงตั๊กแตนน่ะกลับมารุนแรงอีกครั้ง โดมินิก ซาติอาโก เพื่อนสนิทของมาคัสได้รับคำสั่งให้ปล่อยตัวเขาออกมา และนำเขากลับเข้าสู่หน่วยรบเดลต้าสควอดมาคัสฟินิกนั้น มาคัสฟินิกและทีมของเขาต้องปฏิบัติภารกิจเสี่ยงตายเพื่อหยุดยั้งโลคัสหรือฝูงตั๊กแตน พวกเขาได้รับมอบหมายให้ใช้อาวุธทำลายล้าง ที่เรียกว่าระเบิด Light Mass Light Mass Bomb เอออาวุธนี้สามารถทำลายอุโมงค์ใต้ดินที่ไอ้ฝูงตั๊กแตนใช้เป็นฐานได้ แต่ก่อนที่พวกเขาจะใช้ระเบิดนี้ได้ ทีมต้องเก็บข้อมูลแผนที่ในอุโมงค์เพื่อหาจุดที่จะวางระเบิด ภารกิจนี้เต็มไปด้วยอันตราย เพราะโลคัสมีการจัดตั้งกองกำลังขนาดใหญ่ และพวกมัน และพวกมันรู้วิธีต่อสู้ พวกมันไม่ใช่แค่สัตว์ประหลาดที่ดุร้าย แต่เป็นนักรบที่ถืออาวุธเฉกเช่นเดียวกับมนุษย์ ระหว่างทางในการหลบหนี มาคัสและดอมต้องเผชิญกับการโจมตีอย่างหนัก ครอบครัวลอยเข้ามาเลย โลคัสที่รออยู่ตามทาง พวกเขาต้องต่อสู้ผ่านสิ่งกีดขวาง และศัตรูที่แข็งแกร่งเพื่อขึ้นไปบนฮอและรวมกับกองกำลังของพวกเขา นอกจากพลทหารของโลคัสแล้ว พวกเขายังต้องต่อสู้กับสิ่งมีชีวิตขนาดยักษ์ที่เรียกว่าเบอร์เซอร์เกอร์แน่เลย เบอร์เซอร์เกอร์ศัตรูที่อาวุธธรรมดาไม่สามารถทำอะไรได้ และต้องใช้ Hammer of Dawn เพื่อจัดการกับมัน หลังจากการต่อสู้อย่างยากลำบาก ทีม Delta Squad สามารถเปิดใช้งาน Light Mass Bomb ได้สำเร็จ และระเบิดนี้ทำลายโลคัสจำนวนมาก รวมถึงฐานที่มั่นของพวกมัน แต่สิ่งที่พวกเขาไม่คาดคิดคือสงครามยังไม่จบสิ้น เพราะควีนมารายผู้นำของโลคัสยังคงยืนหยัดและให้คำมั่นว่าจะทำลายล้างมนุษยชาติให้หมดสิ้น แม้ว่าการโจมตีครั้งนี้จะล้มเหลว แต่โลคัสยังคงเตรียมตัวสำหรับการล้างแค้นในอนาคตเนื้อเรื่องของ Gear of War ภาคแรกนั้นไม่ได้เน้นแค่การต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดของมาคัสและเพื่อนๆของเขา แต่ยังเผยให้เห็นความกดดันและความเข้มข้นของสงครามที่ไม่มีวันจบสิ้น ความรู้สึกของการเป็นทหารที่ต้องเผชิญหน้ากับศัตรูที่ไม่มีวันหมด และการต่อสู้ที่ต้องทำทุกอย่าง เพื่อเอาชีวิตรอด เรื่องราวของการต่อสู้ในอุโมงค์ใต้ดินที่เต็มไปด้วยศัตรูและกับดักอันตราย เผยให้เห็นถึงความเหนื่อยล้า และการเสียสละของทหารในสงคราม การที่มาคัสต้องกลับมาร่วมรบอีกครั้งหลังจากถูกทิ้งอยู่ในคุก ให้เน่าเฟะเป็นการแสดงให้เห็นถึงความท้อแท้ และการต้องรับมือกับการตัดสินใจที่ยากลำบากของเขา แต่เขายังคงต้องแบกความหวังของเพื่อนร่วมทีมเอาไว้บนบ่าเพื่อให้เขาสามารถต่อสู้จนถึงที่สุดได้ อันนิดนึงนะ ก่อนที่ว่าเราจะจบคลิปนี้ต้องอธิบายอะไรเล็กน้อยไว้หน่อย Light Mass Bomb นี่คืออาวุธพลังงานสูงที่ออกมาที่ออกแบบมาเพื่อทำลายฐานที่มั่นใต้ดินของโลคัสใช้พลังงานจากการระเบิด ที่เจาะลึกลงไปในอุโมงค์ใต้ดิน การใช้งานครั้งแรกในการใช้งานแรกในภาคแรกของ Gear of War ทีม Delta Squad นำโดยมาคัสต้องเก็บข้อมูลเพื่อหาจุดวางระเบิด อันนี้ก็คงจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมว่า Light Mass Bomb มันคืออะไร เพราะว่าระเบิดนี้มันก็รุนแรง แต่มันก็ไม่ใช่ทั้งหมดของสงคราม Hammer of Dawn เป็นอาวุธเลเซอร์จากจานดาวเทียมที่ถูกใช้งานครั้งแรกในสงครามเพลาเพลาเดลัมและกลับมาใช้อีกครั้งในการต่อสู้กับโลคัสแม้มันจะมีพลังงานทำลายล้างสูง และสามารถโจมตีศัตรูจากระยะไกลได้ แต่ Hammer of Dawn ก็มาพร้อมกับผลกระทบข้างเคียงที่ทำลายทุกอย่างที่อยู่ในระยะไปหมดโอเค พูดอะไรไปซะยืดยาวแล้วมารู้จักกับ Delta Squad มันคืออะไรทำไมมาคัสถึงต้องไปอยู่ในหน่วยนี้นะครับ มันคือหน่วยทหารพิเศษที่ต้องทำภารกิจเสี่ยงตายในการต่อสู้กับโลโลคัสประกอบด้วยมาคัสฟินิกดอมินิกดอมินิกซานติอาโกแล้วก็ออกัสตัสคอลแล้วก็เดมอนเดมอนบลัดพวกเขาเป็นนักรบที่มีความสามารถสูงและต้องผ่านการต่อสู้ในสภาพที่โหดร้ายตลอดเวลา อันนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นหน่วยยอดวีรบุรุษละมั้งจากฟังที่ดูแล้วนี่คือก็ตัวหลักตัวเอกทั้งนั้นเลย ต่อไปสี่ควีนมารายเธอคือใคร เธอคือผู้นำของโลคัสฮอตและเป็นผู้วางแผนการกระทำสงครามกับมนุษย์ทั้งหมด ความลึกลับความลึกลับของเธอ และเป้าหมายที่แท้จริงในการทำสงครามยังเป็นปริศนา แม้ว่าเธอจะล้มเหลวในสงครามครั้งนี้แต่เธอก็สาบานไว้แล้ว ว่าจะกลับมาล้างแค้นและทำลายมนุษยชาติให้สิ้นซากให้จงได้ อันนี้ก็คือทั้งหมดของ Gear of War สงครามนี้ยังไม่จบ แม้ว่ามาคัสและทีมเดลต้าจะประสบความสำเร็จในการทำลายฐานที่มั่นของโลคัสด้วย Light Mass Bomb แต่ควีนมาลายก็ยังคงยืนหยัดเหมือนกัน และสาบานและสาบานว่าจะกลับมา คุณพร้อมหรือยังที่จะจับอาวุธ และเข้าร่วมสงครามครั้งนี้เพื่อปกป้องมนุษยชาติ เตรียมตัวให้พร้อมกับการต่อสู้สำหรับ Gear of War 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 ในเรื่องของ Gear of War ภาคแรกเนี่ยนะมันสะท้อนให้เห็นถึงสงครามที่ไม่มีวันจบระหว่างมนุษยชาติและเผ่าพันธุ์โลคัสที่ซ่อนตัวอยู่ในใต้ดิน มาคัสฟินิกซ์และทีมเดลต้าประสบความสำเร็จก็จริง ที่ทำลายฐานที่มั่นของโลคัสได้ แต่สงครามก็ยังไม่สิ้นสุด ควีนมาลายังคงมีความมุ่งมั่นที่จะล้างแค้นทำให้มันทำให้สงครามครั้งนี้มันเดินหน้าต่อไปอย่างไม่มีวันจบ และนี่ก็คือสงครามที่ไม่ใช่แค่การต่อสู้ในใต้ดิน แต่มันเป็นสงครามเพื่อความอยู่รอดของเผ่าพันธุ์มนุษย์ คุณพร้อมหรือยังล่ะที่จะเข้าร่วมสมรภูมิครั้งยิ่งใหญ่นี้ และนี่ก็คือเรื่องเล่าจากเราคนเพ้อเจ้อส่วนผมรูนคนเพ้อเจ้อก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้เราด้วย เป็นกำลังใจให้เราทุกการกดไลค์ถือเป็นกำลังใจให้เรา และถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากฟังคลิปไหน ติติงอะไรก็บอกมาได้นะ เออ เราจะทำให้มันดีขึ้น ดีขึ้นไป อืมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ